สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ หลังจาก 2 EP ที่ผ่านมานะครับ ที่เราไม่ได้ขึ้นบินกันเลย ก็ถึงเวลาแล้วนะครับผมที่เราจะต้องจับสัตว์บินคู่บุญตัวใหม่ให้หนูมีอานะครับ และล่าสุดพี่ก็ไปจับสัตว์บินมาแล้ว1ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้แทมแทมแทม <laughs> คุณสำรวจมาอีกแล้วนะครับผมเป็นสำรวจเวอร์ชัน Fable นะครับ พี่ไปจับมาเนี่ยคือไม่ได้ใช้งานหรอกคุณสำรวจไม่ต้องตกใจนะครับว่าเอ้ยเอากูอีกแล้ว <laughs> คือต้องการไข่ของเขานะครับพี่ต้องการไข่ของ Fable เพื่อไปทำเป็น kibble kibble Demonic kibble Celestial นะครับ มันต้องใช้ไข่ของ Fable ด้วยไงก็เลยไปจับมานอกรอบนะครับ ซึ่งมันก็จับไม่ยากก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับผมแต่ว่าตัวที่จะไปจับวันนี้นะครับสัตว์คู่บุญตัวใหม่ของหนูมีอาจะต้องเป็นระดับตำนานเท่านั้นนะฮะนั่นก็คือ Legend Pegasus นะครับผม พี่ได้ทำการค้นหาเรียบร้อยแล้ว มันอยู่ตรงแถวๆนู่นเลยน้องเขากิฟฟินนะครับ LEG ไปพิมพ์แค่นี้แหละขึ้นแล้ว นี่ครับผมเลเวล102นะครับ เราจะทำการจับเขานะครับผมแล้วก็เปลี่ยนร่างเขาเรียบร้อยเลย เอาละไปกันฮะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ เราขออาศัยนายก่อนนะสำรวจนะ สำรวจบอกกูละเสียวเหลือเกิน ไปกันเลยครับ เหลือกี่เมตรเนี่ย70 เมตรข้างล่างนี่เหรอเอานี่ไง จะบินผ่านเฉยเลย เอ้ยแถวนี้มันตึ้มตั้มจังเลยอ่ะมีตัวอะไรไหมเนี่ย เสียวว่ะนู่นไงอุ้ย จะบอกว่าเป็น Demonic ลิงน้อยนะ เฮ้ย พวกนกแก้วไฟพวกนี้มันจะมาเล่นเราไหมเนี่ย อย่านะอย่าห้าวนะเล่นมันก่อนไหมเล่นมันก่อนไหม เล่นมันก่อนไหมสำรวจเล่นมันก่อนไหมเล่นมันก่อนไหมมาเล่นมันก่อนไหมไม่โดนไม่โดน อุ้ยไม่ตายด้วยไม่ตายด้วยไม่ตายด้วยอู้โดนไฟเผาไฟเผา เอ้ยเอ้ยไม่ตายด้วย <laughs> สำรวจทำไมไม่โหดเลยอ่ะ อุ้ยโดนไปหนึ่งทีโดนไปหนึ่งทีเอาดิครับเอาดิครับ อยู่นี้แหละถ้าเกิดเราขึ้นบินเราควงไม่โดนแน่อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ยจะตายบนนกแก้วเหรอ เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะอุ้ย สำรวจสู้ๆสำรวจสู้ๆมาเท่าไหร่เท่าไหร่เอ้ยไหวปะวะไหวปะวะ ตายไปหนึ่งครับผม โอเค มาอีกตัวหนึ่งมาอะไรวะเนี่ย โอ้ยกูว่ากูเองดีกว่าวะไม่ไหววะงี้ หนุ่มอาจัดดิหนุ่มอา ปัดโถ เจ็บไหมลูก วิเลือดออกเลย อะไรเนี่ยออกมา2 นาทีจะตายแล้วลูกกู เออแต่มันอยู่ไหนวะเนี่ยไป200 เมตร พี่ไม่เอาสำรวจไปหรอกไปเองดีกว่าวะ สำรวจกลับบ้านไปเลย นะครับ เดี๋ยวโชว์เลยดีกว่าเดี๋ยวตายน้องด่าอีก <laughs> ไม่กล้าใช้เลย เมาไปไหนวะเนี่ยกลับบ้านไปนะลูกนะ กลับไปเลยกลับไปเลยลูกกลับไปเลย โอเคกลับไปแล้วครับ เอาละครับได้โชว์แล้วครับคลิปนี้ ถือปืนไปรอเลยดีกว่า มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเสียววะเสียววะน้อง นู่นไงน้องถึงปะวะ ไกลเกิน ไปทำไมตรงนู้นเล่าอุ้ย ไปน้องไป เสียวว่า ต้องรีบจับเขาให้ไวที่สุดเพราะเดี๋ยวต้องไปไล่ฆ่าอีก250ตัวนะครับโอ้โหเสียเชี่ยว เย็ดเป็ดไปทำไมนู้นวะ อยู่นู้นมาอยู่นู้นนะน้องไปแล้วไปแล้ว เป็นไงน้อง ยิงดิครับรออะไร1 2 3 4 5โอเคหลับไปแล้วหลับไปแล้วหลับไปแล้ว หลับไปแล้วหลับไปแล้วใส่ไปครับอย่างไว Temper ปึ๊บ kibble ตัวไหนวะเนี่ย อันไหนวะ Fable โอเคได้มาแล้ว ตื่นลูกตื่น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  เอ้ยตื่นดิ ใส่ผิดเหรอ ไม่ใช่ Fable นี่มันเป็น special เอ้ย เอ้ยลืมไปว่ามันกิน special ตายแล้วกูขึ้นก่อนขึ้นก่อนไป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 ก่อนลูกไปก่อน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 ตรงนี้ไม่ดี อุ้ยไม่ปลอดภัย โอเคได้มาแล้วครับผมโอ้ เกือบไม่รอดครับผมเสียวว่ะดีไอ้นกแก้วไม่ตีนะครับ นิสัยมันยังไงแน่วะเดี๋ยวตีเดี๋ยวไม่ตีนะตัวนี้เนาะ เอาลงก่อนครับผมใส่อานก่อนดีกว่าถ้างั้น เรามีอานมาด้วยนะครับอ้าวขึ้นเฉย เปิดเปิดเปิด ใส่อานได้ใช่ไหมตกลงใส่ได้ใช่ไหมเนี่ย ได้นี่ว่า โอเคใส่อานได้งี้ค่อยยังชั่วเลยนะครับผม จะได้ห่วงน้อยลงนะลูกนะ เอาขึ้นไปขี่กันครับ เอาละครับผมดูหน้าตาเขาหน่อยอย่างนี้ เขาก็คือยูนิคอร์นนี่เองนะ ยูนิคอร์นใส่ปีกนะ คือไม่แตกต่างอะไรกับยูนิคอร์นเลยนะครับเดี๋ยวดู skill หน่อยแล้วกัน นี่ซ้ายเป็นการกวิดธรรมดานะครับเป็นการกวิดธรรมดาส่วนขวาล่ะ ขวาเป็นการดีดนะครับเอามา raptor มา จัดไปครับลองว่า raptor จะหลับไหม จะหลับหรือจะตายมาดูดิมานี่มานี่เปี้ยงให้เปี้ยงเขาให้ฮะตายเลยครับทีเดียว 2,500 นะครับเตะทีหนึ่งในขณะที่ยังไม่ได้อัพพลังอะไรนะครับ วิฉลามสวยปะเอาไปก็เถอะมาเรื่องของเราก่อนสวยก็ช่างเขา มาต่อกันครับผม คลิกขวาเป็นการ ดีดนะครับ C ล่ะ อะไรเนี่ยอ๋อ C เป็นการท่า pose นะครับน่าจะเป็นท่า pose อ้าวนี่มีการเตะขา2ทีก่อนนะครับ X ล่ะเฮ้ยตุ้มเฮ้ยโคตรเท่นี่แหละครับผม skill นี่แหละ skill การระเบิดนะครับผมเคลียร์พื้นที่นะฮะ แล้วน้องเห็นไหมนี่ ตรงซ้ายมือนะครับมันจะขึ้นคำว่า kill เขานะครับก็คือการนับจำนวนการ kill ต้องให้ได้250ใช่ไหมไปกันฮะ เริ่มเลย เพราะเดี๋ยวมันจะช้านะครับ ไปกันครับผม250 kill แต่ก่อนอื่นพี่ว่าทางที่ดีเรา up level ไว้เขาก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ ใส่ไปขวดใหญ่2ขวดเลยก็ได้อะ ช่วงนี้มีเยอะนะครับผมอัพหนึ่งครั้งได้ 5,000 เหรอ โอ้ได้เยอะอยู่นะ ขอเลือดสักเท่าไหร่ดีนี่ 60,000 แล้ว 70,000 พอไหม 100,000เลยเอ้าเลือด100,000โอเคเลือด100,000นะครับผม stamina อย่างเยอะอะน้อง 52,000นะครับ speed 155พอแล้วนะครับผมแล้วก็เป็น damage เลยแล้วกัน damage 1ครั้งได้เท่าไหร่นะ ได้400ป่ะ ได้400นะครับโอเครัวๆไปเลยฮะ ตอนนี้ damage ขึ้นมาที่ 21,800นะครับเติมเลือดให้น้องด้วยนะครับโอ้นี่ อานเขาสามารถใช้แทนคกได้เหมือนเดิมเลยเนาะ ใส่เลือดให้เขาไป โอเคครับอุ้ย demonic ลิงน้อยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ยังไม่โหดขนาดนั้น ทำไมมันดูสัตว์น้อยๆวะ ข้างล่างก็เล็บยาวนะครับเอาอย่าไปกลัวมา เฮ้ยพวกนายอันฟ้าใช่ไหมเนี่ยพวกนายอ่ะ มาดิเด้มานี่เด้เอ็กไปดิ ตูมเขาให้ครับผม เอ็กไปเอ็กไปเฮ้ยมันมี cooldown นี่หว่าโอเคมันมี cooldown นะครับทีนึงได้100,000ได้อยู่แหละ น่าจะพอป้องกันตัวได้นะครับจากสัตว์ที่ไม่โหดมากเอาละครับมาแล้วฮะได้3 kill แน่นอนตรงนี้3 kill ตุ้มหุยหลาย kill เลยอะ ว้าวว้าวแบบนี้แหละแบบนี้แหละ ไหนมีใครอีกมีใครอีก อยากให้แมลงมารุมหน่อยพวกแมลงพวกมดน่ะ พวกมดพวกอะไรพวกนี้มันมามันได้เยอะดีนะฮะ ตอนนี้เนี่ยมา12 kill นะครับต้องหาให้ได้250 kill โคตรเยอะ ในน้ำได้ไหมในน้ำมีปลาปะถ้าเป็นปลาน่าจะดีนะครับ จัดไปตูมโอ้โอเคน้องได้ปลาทีละ5ตัวแจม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 อุ้ยบินเร็วไปแล้วลูกบินช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย ไปช้าๆเรื่อยๆอย่างนี้แหละ หาปลาก่อนน้องหาปลา ตึ้มเอาไม่มีทั้งนั้นอะหมดไปแล้ว เฮ้ยงูมางูมาอุ้ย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 ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย ไปอีกหน่อยครับผม น่าจะมีน่าจะมี ปื้อมาดิครับผมได้มาทีละ5ตัวอย่างนี้ก็แจ่มดิครับ ลูกไป ตึ้มสิครับผมเอ้ยแล้วมันก็ไม่ค่อยเปลือง stamina ด้วยนะ ในน้ำก็ตื้มได้นะหนูอย่าโอ้แป๊บเดียวได้38แล้วน้องใช้ได้อยู่นะครับ ในน้ำนี่ดีนะครับผมฆ่าปลาอย่างเงี้ยดีกว่านะครับปลามีเยอะดีอุ้ยเฮียขาโปยอีกแล้วกู ถือดาบสิลูกถือดาบสิลูกถือดาบ อย่ามาห้าว เฮ้ยลูกมานี่มาลูกมาหยุดหยุดลูกหยุด หยุดลูกหยุดเอ้า มา อย่างงี้มั่งดิว่าง่ายอุ้ยอีกแล้วกูอีกแล้วกู ดีดไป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  ดีดไปดีดไปดีดเอาก็ได้วะดีดเอาก็ได้วะ บัตโทโอเคครับผมเดี๋ยวเราต้องกด X 1ครั้งแล้วก็ดีด1ครั้งสลับกันนะครับเพราะว่ามี cooldown ไง แม่คุณกบขอที่ปึ๊ก <laughs> ไม่โดน แล้วครับลงน้ำกันลงน้ำกัน ลงน้ำฮะ ไม่ต้องลงลึกลูกไม่ต้องลงลึกเอาแค่นี้พอ ตึ้มโอเคได้3ตัวนะครับผมค่าเปลี่ยนหญ้าอุ้ยไอ้นี่ก็ เยอะแยะเหลือเกินเยอะแยะเหลือเกินจระเข้ไม่ยอมหมด ไปเราไปอย่างนี้แหละน้อง มีอีกไหมปลามีอีกไหม ไม่เห็นตัวนะครับไปมั่วๆก่อนตึ้มได้2ตัวนะครับผม อุ้ยไอ้นั่นนี่ว่าปิงนี่ว่าไม่ใช่ปลา ตูมสิครับรออะไรฮะ ได้แม็กซี่เยอะดีกว่าน้อง ทำงี้ง่ายนะครับทำงี้ง่ายดี เอ็กไปตูมตามนะครับ เอ็กไป ตูมตามนะครับไม่โดนเลยเลย ตูมโอเคได้อยู่น้องก็ได้เรื่อยๆนะครับได้เรื่อยๆตอนนี้ได้58แล้ว เอาละครับเป็น60ตรงนี้น่าจะได้อยู่ครับผมน่าจะเยอะอยู่มาน่าจะมีปลาด้วยแหละ หัวอุ้ย <laughs> ไม่ได้สักตัว อะไรวะเฮ้ยอะไรวะน่ะพิษเหรอ หัวก็ให้ฮะเฮ้ยอะไรกัดวะเนี่ย อุ้ยหลับเลยอะเฮ้ยน้องโดนพิษอะไรวะ โอ้พิษโคตรแรงเลยอะ งานงอกแล้วกู พี่วิ่งไปชนพิษอะไรวะเมื่อกี้เนี้ย กูหลับยาวเลยน้อง อุ้ย raptor มา แต่มันตีเราไม่เข้าเลยนะครับน่ะ ยังไงเราก็ตายน้องดูแล้วยังไงก็ตายนะครับดูพิษเมื่อกี้มันแรงมากเลย โอ้มีทั้งงูทั้ง raptor เอาเลยครับไม่รอดแล้ว ไม่น่ารอดแล้วน้องโอเคเรียบร้อยครับ อย่างน้อยอ่ะพี่ว่าคุณเพกาซัสแกต้องดูแลตัวเองได้นะครับน้องไม่ห่วงเขาไม่ตายแน่นอน เอาละหนูมีอาตายเดี๋ยว โอเคครับ แก้ตัวขอโทษที วิ่งไปชนพิษเองนะเมื่อกี้เหมือนไม่ได้โดนอะไรกัดเลยนะครับไปหนูไป บ้านพี่ก็จะแบบรกๆเลยนะครับวันนี้เพราะว่าบังเอิญกดตุ่มผิด <laughs> กดตุ่มเรียกสัตว์มานะครับผม ให้มันตามทั้งหมดอ่ะ พอตามมาแล้วแบบโอ้โหแบบนั่นมากเลยน้องสำรวจมารออยู่นี่เหรอสำรวจสงสัยจะต้องพึ่งสำรวจอีกแล้วเนี่ย <laughs> สำรวจบอกเสี่ยวเหลือเกิน โอเคครับผมแต่งองค์ทรงเครื่องแป๊บนึง อ่ะไปยังไงวะเนี่ยพี่ลืมใส่ tracker ไว้ที่คุณนั่นด้วยดิ ไปสำรวจไป โอ้สำรวจเลือดเหลือหน่อยเดียวเองอะพี่ว่าพี่เติมเลือดให้สำรวจแล้วนะไม่ได้เติมเหรอ ไปสำรวจไปส่งหน่อย รับรองไม่ตายไม่ตายแน่นอน โอเคระหว่างนี้เดี๋ยวพี่บินหาก่อนนะครับผมว่าเขาอยู่ไหนนะฮะ เดี๋ยวพี่รู้แล้วมันมีวิธีทำนี่ว่า เราค้นหาเขาได้นี่ว่านี่ไง เราสามารถค้นหาได้ทั้งสัตว์เราด้วยใช่ปะ ทั้งสัตว์ป่าด้วยใช่ปะ นี่ลองพิมพ์ดูนะครับ เอาไม่ขึ้นเหรอ เอามันได้แต่สัตว์ป่าเหรอ ถ้าพิมพ์เทมอ่ะ โอ้นี่ไงน้องเจอแล้วแล้วติ๊กตรงคำว่า tame ไงน้อง ได้แล้วนี่ไง คือถ้าตรง tame นี่ก็คือสัตว์ที่เรา tame ไว้แล้วไงเฮ้ยเฮียลงมาทำไม มึงจะบ้าหรือไงวันเนี้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย อุ้ยเกือบตายโอ้ย ปัดโถเอ้ยมึงไม่กดเดินหน้ามึงกด E ทำไม จะเห็นได้ไงวะเนี่ย ปล่อยแม่งอยู่นู้น เอาแล้วครับผมเหลือ900 เมตร โอ้ยวิ่งฝ่านรกไปครับผม มึงไม่ต้องโทษใครเลยพี่มึงโทษตัวเองเลยนะเล่นห่าเหวอะไรอย่างงี้วะเนี่ย จะรอดได้ไงวะเนี่ย กี่เมตรวะเนี่ย อีก700 เมตรนะครับ เอาละโอ้โหดูบรรยากาศน่ากลัวมากน้อง คลิปนี้ไม่สั้นแน่พี่อาจจะต้องตัดเยอะหน่อยนะครับเพราะไหนจะต้องไปไล่ฆ่าตัวนู้นตัวนี้อีก250อ่ะ อีก800 เมตร ไปแล้วกู เฮ้ยงูไอ้เชี่ยกระโดดมาก็เจองูเลยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยไปเร็ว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  speed costume นี่ใส่ตัวเองได้ไหมเนี่ยจะได้วิ่งเร็ว <laughs> เหมือนจะใส่ไม่ได้นะเหมือนลงแล้วนะครับ โอ้โหน้องถือปืนดีไหม ถือปืนโอ้ย ไอ้ห่าเอ้ยไม่อยากเล่นด้วย ตกใจหมด โผล่จากน้ำมาก็มันก็ <laughs> ตะปบกูเลย เอาน้อง400 400 เมตร400 เมตร ได้อยู่ได้อยู่ไปไปไป300 เมตรนะครับผม ไปเลยครับกระโดดไปเลย โคตรโหดอะ ทรหดมากครับผม200 เมตรอุ้ยเชี่ย demonic ท่านปาระเบิดตอนนี้คือตายนะครับผมเพราะยังไงสะเก็ดระเบิดโดนเราตายแน่นอนไม่รอดแน่อุ้ยเชี่ยวิ่งไปหางูเฉย มันมืดมองไม่เห็น เอาแล้วไงเอาแล้วไงกูหลับว่ะ อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย วิ่งเดียววิ่งยิงแม่งเลยวิ่งเร็วว่าจะไปฆ่าใครจะวิ่งหนีอย่างเดียววะนะ100 กว่าเมตรน้อง100 กว่าเมตร90 เมตร ลูกอยู่ไหนลูกมานี่ ภาพค้างเลยน้อง มึงอย่าทะลึ่งมึงอย่าทะลึ่ง ลูกมานี่เร็ว อุ้ยนิดเดียวมึงอย่าทะลึ่งมึงอย่าทะลึ่งมึงอย่าทะลึ่งยิงไม่ได้ด้วยยิงไม่ได้ด้วย ก็ไม่ช่วยเลยเนาะไอ้ลูกชายก็ ที่ไหนแล้ววะอุ้ย โอ้โหโอ้โหเยอะเยอะใส่กระสุนนี่ไม่ทัน ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป อุ้ยขึ้นไม่ทันว่ะ หนูมานี่หนูเร็ว โอเครอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ย <laughs> รอดแล้วเว้ยไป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  โอเคได้มา96คิวนะครับเขาน่าจะไปคิวมาเองด้วยแหละ โอ้โห อะไรกันเนี่ย โอ้ยคลิปนี้ <laughs> เอาละน้องไปแล้ว ตรงไหนมันปลาเยอะวะแล้วมันปลอดภัยวะตามแม่น้ำธรรมดาดีกว่า ปลาแดงเดี๋ยวรอให้แบบว่าเราเปลี่ยนร่างเขาก่อนค่อยไปเนาะ โอเคครับผม น้องเลือดไม่ยุบเลยอะเห็นปะ armor เขาสูงนะครับตัวนี้ armor 2,000 กว่านะครับเอา X ไป ต่อกันครับผมเอาไม่โดนทั้งตัวไม่มีเลยเหรอ ไม่มีปลายเหรอ โอเคได้มาหลายตัวเลย5 ตัวครับผมไปงี้แหละ อย่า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  อย่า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 ฮะอย่าฮะ ไล่ฆ่าปลายแหละง่ายดี ตูมหูอย่างเยอะครับผม แจ่มให้อย่างงี้ มา ตูมครับโอเคแจ่มครับอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ ตูมครับโอ้โหเป็น10 124แล้วน้อง เอาฮะอย่างเยอะโหแถวนี้มันอุดมสมบูรณ์นะครับผม ได้เนี่ยมา ตูมสิครับผมได้4ตัว43แล้วน้องใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว มาตามมาตามมาปิรันย่าตามมายากัดก็ตามมา เอาละครับมาตูมครับอีก3อีก4ตัวเท่านั้นเอง เดี๋ยวได้ transform แล้วนะครับผมดูดิว่าจะโหดขึ้นไหมนะฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งก่อนที่จะครบพี่ว่าอัพไปนี่ก่อนดีกว่าเฮ้ยอะไรวะน่ะ Celestial Spino เหรอ อุ้ยอะไรวะเนี่ยอีกแล้วไปดีกว่าวะ เสียวเสียวเสียวหาที่คุยสูงดีกว่าอุ้ยของไหลเข้าตัวเราอะเฮ้ยของดีด้วยนะเมื่อกี้ ใครตีใครวะ เออดีอยู่ เออดีดีดีของไหลเข้าตัวเราเฉยเลย เอาละมาอัพค่าพลังให้เขาหน่อยได้มา4เวลนะครับเพราะส่วนใหญ่เป็นการฆ่าปลานะเฮ้ยอันนี้มันเก็บตรงไม้แรได้ด้วยนะเนี่ย คือถ้าเป็นคุณชอปเปอร์นะครับน้องชอปเปอร์จะเก็บไม่ได้นะจะเก็บได้แต่ไอตัวเห็ดแรนะครับอันนี้เก็บตรงไม้แรได้ด้วยอ่ะ เอาเป็นให้สุดนะครับผมก่อน transform เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงอ่ะไปไปไปอีกแค่4ตัวนะครับ แถวนี้แหละมันต้องมีปลาโหเริ่มน้อยแล้วปลาเริ่มน้อยแล้ว โดนล้างบางไปนะครับ หรือว่าอยู่ไกลอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเสียวเสียวเสียว4ตัวตรงนี้ได้แล้วเนี่ย มาฮะมาฮะมาฮะ ตูมครบครับผม52ไปครับผมขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป พี่ไม่รู้จะแปลงร่างยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูกัน ไปตรงเสาเขียวดีกว่าน่าจะปลอดภัยนะครับไปลูกไป แล้ว stamina นะน้องคือแบบไม่ลดเลยอะไม่ต้องกังวลเลยอะ พี่ไม่อัพสักเวลเลยนะ stamina มันได้มาประมาณ20,000อยู่แล้วนะครับ <coughs> เอาละครับมาถึงแล้ว ไม่มี raptor นะบางทีตรงนี้ไม่ชอบมี raptor ไง แล้วสีแบบสีขาวสวยอะเหมือนกับมันเรืองแสงด้วยปะเนี่ย แต่ว่าสีเขียวนี่มันทำให้เรามองไม่ชัดเลยว่ะ เอาละครับมา ประมาณนี้เนาะ เฮ้ยตัวดูอย่างนี้มันเหมือนตัวนี่เลยอะสปิริตอะ <laughs> ใช่ไหมเหมือนตัวสปิริตเลยเนาะ เราจะมา transform เขานะครับผมโดยการใส่เป็น gem นี้ไปแต่ว่าที่พี่ไปอ่านมาเขาบอกว่าให้คุณเอาของออกจากตัวเขาก่อนนะครับ เพราะว่ามา transform เสร็จทุกสิ่งอย่างมันจะหายไปพี่ไม่แน่ใจว่าอานจะหายหรือเปล่าเอาออกมาก่อนละกันที่เหลือก็ drop อไปนะครับ ปึ๊บโอเค พี่อยากได้เป็นตัวสีฟ้านะครับผม ใส่เป็น gem พี่เตรียม gem มาอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ไง ปึ๊บ เอาให้เขากินใช่ไหมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ้าวไม่เห็นได้อ่ะ อะ กด E ไม่ได้อ่ะ เอาน้องผิดพลาดอะไรวะเนี่ย ทำอะไรผิดพลาดวะ เอาลองขึ้นขี่ครับ ใส่ไปใหม่ โอ้ยนี่เนี่ยมีบอกอยู่หน้าจอไม่เห็น Control Evo to Devil นะครับ กดปุ๊บ ว้าวน้อง control แล้วปุ๊บ อู้ ไหน อยู่ไหน โอ้โหโอ้โหโอ้ หน้าตาโหดขึ้นเยอะเลยครับผม ไหนดูค่าพลังดิ เฮ้ยเลือดเยอะขึ้นปะ เมื่อกี้เท่าไหร่วะทำไมจำไม่ได้วะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่า stamina เยอะขึ้นแน่ๆ stamina ไม่ใช่เป็นแสนแน่นอนเมื่อกี้รับรองได้นะครับ แล้วเลเวลสูงขึ้นด้วยเป็นเลเวล325น่ะ เฮ้ย เพิ่มทุกอย่างเลยเหรอ การเพิ่ม XP ก็เริ่มนับใหม่นะครับเฮ้ยแจ่มว่ะเนี่ยมันต้องการ XP แค่10เอง คิดถูกแล้วที่จับตัวนี้คิดถูกแล้วถึงจะลำบากหน่อยไม่เป็นไร นี่เพิ่มทีได้52เวลเหมือนเดิมเลยน้อง เฮ้ยโคตรดีโคตรดี โอเคฮะอัพไปเลย ตอนนี้เลือดอยู่ที่ 130,000นะครับ อัพหนึ่งครั้งได้300,000เอ้ย30,000โอเคฮะ งั้นเลือดสัก300,000นะครับผม อ่ะเลือด300,000นะครับผม stamina ไม่ต้องแล้วใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดครับผม หุ้ย damage หนึ่งครั้งได้900เหรอ โคตรเยอะจัดไปครับ speed เพิ่มขึ้นมาเป็น170นะครับ ขอ speed หนึ่งทีแล้วกัน speed ได้เยอะไหมเนี่ย speed ได้ประมาณ 14% เอาแค่นี้แหละ แค่ลองดูเฉยๆ โอเคฮะตอนนี้ขึ้นมาที่ 52,000นะครับผม เติมเลือดให้น้องแล้วก็ใส่อานให้น้องเหมือนเดิม นี่ มันดูสมคำว่า devil เลยอ่ะเพราะว่ามันดูเป็นปีศาจจริงๆนะครับ โคตรเท่ครับผม บินไปให้สุดขอบฟ้าครับ จะไปให้สุดขอบฟ้า อย่างน้อยแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ <laughs> พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วไปหาบวกครับผมทางนี้ เฮ้ยอะไรไม่ระเบิดเหรออุ้ยน่ากลัวว่ะ ไปป่าแดงกันเลยครับผม warp ไปเลยดีกว่า warp ไปเลยดีกว่าจังหวะนี้ กลัวที่ไหนเล่า armor ขนาดนี้พลังขนาดนี้ต้องกลัวอะไรฮะ พี่วางแท่น warp ไว้เรียบร้อยแล้วด้วยไป หมายตัวไหนตัวไหนตัวไหนห้าวฮะผมมาแล้วฮะผมเป็น devil นะครับผม ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ใช่ด้วยครับผมตรงนี้เลยมา เราชื่อ devil ใครอยากจะห้าวใครอยากจะห้าว มาฮะ เอ็กเหมือนเดิมไปที่ที โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวคอมกูกระตุกเลย เฮ้ยมันมีท่าใหม่ด้วยนี่หว่า ทำไมไม่อันนี้กัดธรรมดาเหมือนเดิม คลิกขวาเดี๋ยวคลิกขวาต้องลงล่างว่ะเพราะมันดีดใช่ไหม อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะขอลองท่าก่อนนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง อ๋อคลิกขวาก็เป็นการดีดเหมือนเดิมนะครับ โอเคแล้วก็เป็น C C ก็เป็นท่าโพสเหมือนเดิมเอาทุกอย่างเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่เอฟเฟกต์นี่เอฟเฟกต์ตัวนี้700,000ฮะ แต่ก็ยังมี cooldown เหมือนเดิมนะครับผมต้องระวังเหมือนเดิมเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม <laughs> แต่เอฟเฟกต์โคตรสวยอะ คอมกูก็ตกเลยอะ โอ้โห มันคือมันมาเอาไวกว่าเดิมครับเดิมทีอะพอกดแล้วมันจะมีช่วงหน่วงหน่วงแบบวูบถึงปึ้งอย่างเงี้ยอันนี้คือกดปุ๊บปั้งเลยนะครับ ดีมากครับผมข้างหน้าเป็นอะไร ไพมอเลือด6 ล้านนะครับ ไม่ค่อยดีนะครับจริงๆก็ไม่อยากไปห้าวมากนะฮะ ตัวนี้ดูแล้วไม่น่าจะป้องกันคนขี่ใช่ไหม อะไรอะไรเนี่ยครับอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อะไรอะไรไม่โดนฮะไม่โดนฮะ อะไรครับคุณ เฮ้ยทำไมมัน จ้องจะมาตีแต่เราวะดูสัตว์ตัวแดงเยอะแยะเลยน้องเราอยู่แบบไม่ค่อยได้ทำอะไรให้ใครเท่าไหร่นะ เฮ้ยไอตัวปลาระเบิดมาครับผมไม่เอาไม่เอาไม่เอา อย่าตายครับผมอย่าประมาทอย่าประมาท เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรโอ้โหทะลึ่งทะลึ่งตูมไปดิครับผม เฮ้ยมันเร็วเลยอ่ะพี่ชอบตรงที่มันเร็วครับกดปุ๊บระเบิดปั๊บนะครับ กดปุ๊บระเบิดปั๊บกดปั๊บระเบิดปุ๊บนี่นะฮะนี่นะฮะโคตรแรงฮะโคตรแรงฮะ เหมือนจะไม่โดนมันด้วย ไอตัวนี้มันห้าวจังเลยวะอู้พ่นไฟพ่นไฟ เราน่าจะไปบวกกับมันไม่ได้เลยไม่รู้ว่าหนูมีอากันไฟได้หรือเปล่านะครับลองดูก็ได้วะ อู้แล้วมากันพร้อม <laughs> มากัน2ตัวกูไม่ไปแล้ว แล้วก็จะไป ใช่ใช่พี่ต้องหาไอ้ชิ้นส่วนของไอ้เสือนะครับผม ไฮลาโคริโอนะครับนู่นไงนู่นไง มันจะเด้งเข้าตัวให้ไหมเนี่ย ข้างหน้านะครับผม โอเคมาจัดไปครับผม ตูมเข้าฮะตูมเข้าฮะอย่ามาทะลึ่งนะครับเอ้าเฮ้ยทำไมเนี่ยกูร่วงเหรอเนี่ยเมื่อกี้ มันชาร์จเราเหรอ แล้วเราได้มาไหมสรุป อ๋อนี่ไงได้โอเคครับผมแจมแจมแจม จะได้ครบสักทีนะครับมาได้ไม่ครบเลยจะไปตีบอสลิงได้ไม่ครบเลยนะครับ ไปลูกไปต่อตามหาเสือนี่แหละ อุ้ยน้องเชี่ยล่วงเลยกู ทะลึ่ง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 อย่ามาอย่ามา โอ้เจ็บ มันอยู่ไหนวะมองไม่เห็นวะ ไปฮะไปฮะอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งตูมตามนะครับอย่าทะลึ่งครับ ได้มากี่อันแล้วเนี่ย ได้มา4อันแล้วครับผมขาดแค่2อัน อู้แจ่มว่ะ ดีมากเลยครับผมไม่รู้สึกว่าคิดถูกมากเลยที่จับตัวนี้นะครับ มันแข็งแกร่งอ่ะมันไม่หน่อมแนมอ่ะ เอาล่ะพี่ต้องหาเสืออีกตัวหนึ่งนี่ไงข้างหน้านี่ไง ตูมนะครับตูมตามนะครับตูมตามนะครับ ได้มาไหมเมื่อกี้ โอเคครบ6อันนะครับผมที่บ้านมีอีก4เป็น10อัน แจ่มฮะตัวนี้เหลือแต่ไอ้พิษของเมกะไลเนียในถ้ำนั่นแหละ เข้าไปทีไรก็เจอตัวเดียวน้องอยากเจอหลายๆตัวแต่มันเจอตัวเดียวเอาละครับก่อนจบคลิปเดี๋ยวเราไปเกาะคาโน่กันดีกว่านะครับเพื่อความบันเทิงนะฮะไม่ได้กลัวอยู่แล้วนะครับผมเอามาไปกันฮะ เกาะคาโน่ ข้ามาแล้วครับมา วู้ฮู้ยังไงยังไงเซเลชงเซเลเชียลอยากเจอเลือดเท่าไหร่ก่อนดูก่อน เลือด800,000มาฮะ ตูมตามนะครับตูมตามนะครับทีเดียวตายเหรอ เซเลเชียลเวล96เหรอรุ่นเฟเบิลปะ รุ่นเฟเบิลนะครับ พี่เซเลเชียลทีเดียวตายเหรอ ถามจริง ออเรนจินตัวนี้เลือด98 ล้านลองดิลองดิ ตูมตามนะครับเข้า600,000เหรอ กูเข้า600,000นะครับผม ยังไม่พอให้ไปบวกออเรนจินหรอก แต่จริงก็บวกได้นะแบบว่าลงไปต่ำๆหน่อยแล้วก็ใช้ท่าเดียวนี่แหละทั้งวัน ลงไปต่ำๆหน่อยนี่ลูกไป เอาแบบให้มันตีไม่ถึงอะประมาณตรงนี้ป่ะ มันตีถึงไหมเนี่ย มันตีไม่ถึงใช่ไหม แล้วก็ตูมตามไปดิไม่ถึงก็ตูมตามไปทั้งวันเลยครับอ่ะยืนอยู่เฉยอย่างเงี้ย มันน่าจะได้นะเนี่ยอ่ะ ตูมตามไปดิครับ อ่ะอย่าหนีดิอย่าหนีดิ ตูมตามนะครับ ถ้ามีเวลานี่จัดได้เลยนะครับเนี่ยตูมตามนะครับ อ่ะถูกแจ่มวะน้อง ไหนตัวไหนทำไม ยังไงยังไง เอาให้เรียบครับผมเอาให้เรียบโอ้โหชงหิน อย่านะฮะอย่านะฮะ สุดยอดเลยครับตัวนี้ คิดถูกมากๆนะครับผมดีกว่าสำรวจเยอะ <laughs> สำรวจแม่งหน่อมแนมเอาละครับผม700,000เดี๋ยวถ้าเราอัพได้มากกว่านี้มันก็น่าจะโหดกว่านี้นะครับ ยังไงเราจะเอาเหรอ ยังไงครับยังไงครับอย่ามาห้าวฮะถ้าเลือดไปถึง700,000อย่ามาห้าวครับ มาลงพื้นเลยหาว่าไม่แน่หาว่าไม่แน่ ตูมฮะ เรียบร้อยครับอุ้ยเชี่ยมาแล้ว เฮ้ยมันตีเราเข้าเท่าไหร่อยากรู้ไหนลองตีดิ เท่าไหร่วะ2,000จิ๊บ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 ฮะ ได้ทั้งวันฮะ ระเบิดดิลูกมันมีตุ่มตามอ่ะ ดีดแม่งอ่ะดีดแม่งอ่ะดีดแม่งก็ได้ดีดแม่งก็ได้เอาดิเอาดิดีดเอาดีดเอาก็ได้ดีดเอาก็ได้ ไปลูกไม่พอเลิกเล่นเลิกเล่นอย่าประมาท <laughs> อันนั้น origin นะลูกนะ ตีมาตั้งนานเลือดลด6 ล้านนี่ถือว่าเยอะนะ มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้ตูมตามไปดิตูมตามไปดิ ตีไม่โดน ตีไม่โดนเหรอตูมตามไปดิตูมตามไปดิ อ่ะเอาดิ ได้ทั้งวันนะเว้ยได้ทั้งวันนะเว้ยเอาดิเอาดิ เอาดิครับ ทำไมทำไมเอาดิเอาดิ โถตัวนี้มันโกงดีว่ะเอาดิ ตรงนี้เนี่ยต้องฟาร์มเวลให้โหดอีกหน่อยนะครับแล้วก็ จัด origin ให้เขาสักคลิปแล้ว <laughs> น้องบอกกูพอแล้วกูขี้เกียจดูมึงยังเลย ตีโคตรนานอ่ะ โอเคนะครับผม ในที่สุดนะครับเราก็ได้สัตว์ที่คู่ควรกับหนูมีอานะครับ คืออย่างน้อยถ้าจะคู่ควรได้ต้องอึดถึกทนแล้วก็แกร่งพอสมควรนะครับถึงจะอยู่กับหนูมีอาได้เพราะว่าหนูแกโหดไง โหดดูว่าพลาดบ่อยวะถึงจะอยู่ได้ใช่ไหมเอาล่ะก็คิดว่าจะชอบกันนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็จะชอบนะครับสำหรับตัวนี้ด้วยนะครับน้องเดวินเอาล่ะแล้วพบกันใหม่EPถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับตูมตามหนึ่งครั้งตูมโคตรเท่โคตรเท่ วู้ฮู้